ไอ้คนทุกข์ความทุกข์ความจนมันมีล้นโลกล้นสงสารอยู่แล้วที่ไหนมันก็มีไม่ใช่ว่าเรามีสามเมียสี่ผัวแล้วเราจะเป็นเศรษฐีอย่าไปเข้าใจผิดนะ เป็นเศรษฐีก็เศรษฐีไฟนั่นแหละมาเผาหัวใจแล้ว จะทุกข์จะจนก็ช่างมันขอให้มีความตายใจอบอุ่นต่อกันในรากฐานอันใหญ่โตของเราคือผัวเมียเป็นรากฐานสำคัญในครอบครัวให้รักษารากฐานอันนี้เอาไว้แล้วจะเย็นใจทั่วหน้ากันนี่คือศีลธรรมขอให้พี่น้องทั้งหลายนำไปกำกับรักษาอย่าคึกอย่าขนองอย่าดีอย่าดิ้นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหามันเป็นไฟลามทุ่งเผาไปไม่หยุดไม่ถอยละเผาไปไม่มีสิ้นมีสุดเลยถ้าปล่อยตามอำนาจของกิเลสตัณหาและตายทิ้งเปล่าๆนอกจากนั้นยังตกนรกหมกไหมอีก กาเมสุมิจฉาจารเนี่ยมันทำผัวเมียที่คึกที่ขนองให้ตกนรกหมกไหมแล้วหนักมากซะด้วยนะตามท่านแสดงไว้ในตำรา เราจึงไม่ควรจะดีดจะดิ้นไปหาฟืนหาไฟมาเผาตัว